ลืมมันเท่าที
ฟาวเราจัด
เลวิสครับ โอ้ล็อกอยู่ดูขาดจัดครับมุมทางด้านเฟสแคนใจหมุนลงครับ เล่นทางด้านบังเกอร์เนินเขานี่เลยครับยังได้เล่นต่อครับ แต่ว่าออนเซนตัวค้ำ
อย่าลึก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 
ยังไงแล้วจังหวะไหลมาชัวร์เอ้าชัวร์แปลกๆครับจังหวะขึ้นสโคปยิง
มีเน็ตไหมมอแมนมอแมนมันตัวเปิด
เอาวะ
เอามอแมนได้หนึ่งครับแล้วดูพาราจินเน็ตลูกนี้
มีลุ้นครับ
อย่าลงอย่าลงอย่าลง
แล้วล้นไปมีสวนจากวิโดเลสเหมือนกัน
แล้ว อุ้ย เด้งๆอยู่แล้วเอาหายสองครับออนเซนเอาให้มุมไกล
เอาออนเซนเอาให้ ได้มา2ครับวิโดเลสจะไปซ้ำชัวร์มาได้ชัวร์แล้วครับ
ได้แน่ได้ชัวร์แล้วโอ้ค่ายแตกจมครับ
โอ้โห แล้วอยู่ดู
เราจะดูแบบรู้งานครับแม่คนดูเขารู้กัน
รู้ทัน ระเบิดมา
วีดข้างตัว
ครึ่งหลอดมีล่า
อีกเม็ดหนึ่งมิล่า
อัดแน่นๆเรียบร้อยโอ้โหวัน
โอ้ ย ไม่ไหว
ย้ำอีกทีเหลือคนเดียวเอ้ยอยู่ดูอย่าแจม
โอ้ยหยุด โอ้
โอ้โห อยู่ดูฮะโอริโยน็อกบอลแบนไปแล้ววิ่งมาวิโดเลสครับเรียบร้อยครับวิโดเลสเก็บแลมโบกินี่
น้องชาย เฮ้ยแกน ใจเย็น